คะน้องใช้เป็นเวลาหนึ่งเดือน อาการที่น้องเป็นอยู่ อาการที่มีอาการชาตามมือตามเท้าตามตัวหายไป สิ่งที่ได้เป็นอย่างไรบ้างคะน้อง ชนมณี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันชื่อชนมณีปัญญาสุภาโสพลนะคะ ได้ รับที่นอนปรับธาตุจากบ้านใบบุญ ไปใช้เป็นระยะเวลา หนึ่งเดือน อาการที่มีอาการเหน็บชา จากขาที่ช่วงเวลาที่ตื่นขึ้นมา มันจะมีอาการเหน็บชาที่เท้า จากจากต้นขาไปหาปลายเท้า มันจะดีขึ้น แล้วอาการที่ไฟฟ้าสถิตที่มีทุกคืนทุกคืน อาการไฟฟ้าสถิตก็หาย ตอนนี้ไม่มีอาการไฟฟ้าสถิตอยู่ในร่างกายแล้วค่ะ
ค่ะนอก
ก็เป็นที่นอนปรับธาตุที่ดีแล้วนอกจากนั้นก็คือนอนหลับลึก
นอกจากนั้น นอกจากนั้นหนูบอกว่า หลับสบาย
นอนหลับสบาย นอนหลับลึก อาการมึนหัวชาหัวที่ตื่นขึ้นมาจากการที่เรานอนไม่หลับก็หายไป
ค่ะ
พอเรานอนหลับลึกแล้วมันจะหลับเต็มที่หน้าตาเราก็จะอิ่มเอิบผ่องใส
ค่ะ
เพราะเลือดลมในร่างกายมันจะหมุนเวียนดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาก็ มาแบ่งปันนะคะให้ทุกท่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะได้รับทราบค่ะโมทนาสาธุขอบคุณมากค่ะ